กราบสวัสดีทุกๆท่าน วันนี้ จะมาพูดประเด็นเรื่อง โหลดเพลงนะครับ โหลดเพลงลงแฟลชไดรฟ์ให้ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุอืม พูดง่ายๆเนาะ อันนี้ของหลวงห่วง แกมาให้ทำ ให้โหลดเพลงลงแฟลชไดรฟ์คือแกซื้อจากร้านมา พร้อมลำโพงที่บ้านแกนะ ชุดหนึ่งก็เจ็ดร้อยรวมทั้งแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ ก็เป็นยังไงไม่รู้ทางร้านไม่ลงเพลงให้ บอกให้มาลง ให้คนอื่นมาลงให้ที่บ้านเด็กก็ลงได้นะ แต่ประเด็นมันก็คือว่าการที่จะลงเพลงจากมือถือลงแฟลชไดรฟ์นี่มันต้อง มีอุปกรณ์เสริม ซื้ออุปกรณ์เสริมมาหนึ่งตัว คือ ตัวนี้นะครับ สายนี้ เขาเรียกว่า สาย โอ ที จี สายตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดไฟดู นี่นี่อุปกรณ์เสริมนี่เขาเรียกว่าสาย โอ ที จี เสียบ ต่อกับมือถือแล้วไปเปิด เปิดระบบ โอ ที จี ที่มือถือ แล้วถึงจะโหลดได้ เมื่อสมัยก่อน สี่ปีห้าปีที่แล้วเห็นเขาซื้อกันว่า ตัวนี้ประมาณ ทุกอย่างยี่สิบก็มีนะตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับมันก็ขึ้น ที่ราคามันก็แพงอยู่เหมือนกันนะ สั่งจาก แอปพูดได้นะ แอป Lazada นะ ผมสั่งมาก็ เกือบร้อยเหมือนกันนะเนี่ย พร้อมแพดแพดไดของพี่พี่ชายของตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณ เกือบสามสามร้อยเหมือนกันนะเนี่ย สองตัวนี้ก็ปาเข้าไป เกือบห้าร้อย อีกนิดเดียวเองเกือบห้าร้อยแล้ว ลำโพงนี่แกได้มาจาก เขาขายต่อให้แก ประมาณสัก สองร้อยแกซื้อมา เลยว่าเออ อยากเห็นผู้สูงวัยเขามีความสุขนี่แกก็ซื้อมาหลวงห่วงอีกคนหนึ่ง ผมก็ลงทุนซื้อนี่มาโหลดให้แก ตอนนี้สมใจนี่มันเพิ่มเพลง เดี๋ยวก็จะคืนให้แกที่บ้าน คือ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ เห็นเขามีความสุข ทางใจ ที่ได้ฟังเพลงเก่าๆอะไรเก่าๆ แล้วเขามีความสุขผมก็ดีใจด้วย เดี๋ยวผมจะเอานี่ไปส่งให้แกนะครับ ไม่รู้ว่าแกอยู่บ้านเปล่า ถ้าอยู่ผมจะถ่ายให้ ให้ดู แต่ว่าเพลงนั้นจะถ่ายติด ได้หรือไม่ มันอาจจะติดลิขสิทธิ์ ทางช่อง YouTube ผมก็เลย ไม่กล้าเปิด ตอนนี้ผมก็ ผ่อนเสียงไว้นี่ ก็ รอติดตามดูนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่เห็นรอยยิ้มเห็นความสุข ของคนเราก็มีความสุขด้วย ทำไปเถอะ ทำให้ เขามีความสุข เราก็มีความสุขด้วย นะครับ นี่แหละ อืม เดี๋ยวเราเอาแฟลชไดร์ฟไปส่งกันนะครับ ส่งให้แก ตัวนี้ของพี่ผมที่เปิดเมื่อกี้ ของพี่ชาย ดูว่า จะเป็นยังไง ผมบอกแกแล้วว่าดักอยากได้เพลงอะไรก็จดจดมา ก็จะลงให้ แกคงนึกไม่ออกนะ ผมก็จัดให้เลย ตามคำขอ เพราะ วัยนี้ก็ต้อง ลูกทุ่งอ่ะเก่าเนาะ พอประมาณนะ วัยห้าสิบหกสิบนี่แหละ อ่ะตามไปดูกันเลยนะครับ มาถึงบ้านหลวงห่วงแล้วแต่ไม่เจอแก
ลาบนกเขา
แกไปเผาถ่าน
ลาบนกแลแกงแค้นกเขาอีนะ
ก็เลยผากไปให้ที่หลวงมอยแทน แกก็ได้รับแล้วนะครับแฟลชไดร์
โง่นะ มาก้า
รอ รอแกมานั่นแหละ
ไม่ว่าปีฟ้ามั่งมันจะมา
หลวงห่วงยังไม่มา
<coughs> โอ้โหมันเต่านั่น ฟอกเลย ไปฟอกเดี๋ยว ห้องนี้จะได้หัน ตอกไม่บง ปันเส้นปันเส้นก็ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท หมุนมาบาท
ของ
พอเดี๋ยวเขาจะนั่นจักดอกนั่นเนาะปีนั่น
เออ
คนนั้นเนาะ
อืม จอกจะเนี่ยนะ
อ้อยก็ไม่รู้ได้จักได้อ้อยก็น่าก็ก่อนต่อต่อก็ลุงมองก็อันอ้างแล้ว
อืม
แล้วก็ห้วยโป่งคุณเอาของกินของไก่
บุญก็นะ แบกเอาหน่อยก่อนเนาะ
เออแบกเอาก็แบกมาแล้วตอนนี้ลุงมองไปไม่รถจีบกัดนึง ใส่รถจีบลุงมองมา
สมัยพอกแล้วก็
เออสมัยพอกปลาพุ่นเนาะ
บ่มีเหลือตัด
อืมมีเหลี่ยสินเอาอืม
สินโน่นนะ
สินเอา
ก่อนจะไม่ปังเนาะ
อืมก่อนก็ไม่พอ
บงก่อนบ่เคยเอานวล
ก่อนไม่บงก็ไปเอานะ ทาเป็นแป้ง
เอาไม่นั่นแหละต้องเอาผ้าไปตัวเลยเหรอ ไปเจ็ดกายมัน ดู
ทาลงล้น
นั่นแต่
เป็นเป็น
มันมัน
ปุ๊บลง
ไม่เคยลอง
อืม
ดูดูดู <laughs> มันเหนียวเนาะ
อืม
มันใหญ่หนาด้วยดู
นะ
ทางบางนี่ควับเลย โอ้ อะไรกีบ อ๋อนี่ไปได้น้ำตก คือ โอ้ตาดน้ำตกประเดี๋ยวจันเนาะ
โอ้มันรถมันเดียวไปจริงงาม
เหมือนก่อน
อืม
สูงจังแท่ง
ก็ใช่
นี่ลงมา จักเอาอีกนะ
เออจักเอาจะได้ช้อยมีมีด
บ่ได้ซอย อ๋อ
หันลงทุนสื่อมั้ง
แต่จักนี่ตอกงามนะ
อืม อืมอืม ทายหุ่นจักนะ
<laughs> เนาะ จักเนี่ยนะ
อืม
ไข่ เสาะไข่
อืม
ดูหน่อยหนังข้าง
อืม
ข้างบ้าน
อืม บ่โตก็มีบ่มาไว้เพิ่นก็หมองของนอกมันให้
ก็ ว่า ขึ้นเนี่ย
แต่มันได้พื้นจับพื้นก็ หับพอเป็นคนหับ
หลวงผลยา เข้าฤดูนี้แล้วก็ ชาวบ้านก็พากัน
มันบดเข้าไปได้
หาตอกมาจัก
มาเฮา
จักขาย พันเส้น
โอ้แต่ปะโหโล
ก็ ห้าสิบบาท ต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะครับแล้วก็มัดเป็น มัดเป็นร้อยเส้น
อืม
มัดเป็นร้อยเส้นเสร็จแล้วก็มามัดรวมกันเป็นพันเส้น ต่อหนึ่งมัด แล้วก็ไป เอาไปรวมกันอีกทีหนึ่งก็เป็นห้ามัดห้ามัดเขาเรียกว่า หนึ่งมัด สองร้อยแปดสิบกว่าบาท
อืม
ประมาณนี้แหละครับ ห้ามัดนั้นก็เป็นห้าพันเส้น
นี่ครับไม้ตอกไม้บง
มัดเป็นอีกหนึ่งมัดก็คือห้าพันเส้นนั่นหนึ่งมัดสองร้อยแปดสิบบาท
ที่พูดถึง เขาไปจัก
ถ้ารวมกันเป็นหนึ่งหมื่นเส้น
ตอกมัดข้าวขาย
ก็มีสองมัดเออโอ้งงเนาะ
เขาก็จะไปจักตอกนี่ได้แล้วเนี่ย
สรุปง่ายๆคือ ห้าพันเส้นสองร้อยแปดสิบ ก็หมื่นเส้นก็ประมาณ
จะหั่นเป็นท่อน
ห้าร้อยกว่าบาทครับ
ได้ท่อนหนึ่งเนี่ย
ไม้บง
นี่ ตัดตรงนี้ หรือตัดตรงนี้เอาตรงนี้ ช่วงอะไรสองข้อก็เอา ก็ได้ประมาณสักสองสามท่อนแล้ว ช่วงนี้ ตัวแบบนี้ไม่เอาเล็กเขาเอาอย่างนี้ขึ้นไป นี่ก็เล็ก นี่เขาเรียกไม้บง เขาจะไปจักตอก นี่ได้อยู่เนี่ย แต่นี่ปลูกไว้เฉยๆเอามาให้ดูครับตัวอย่าง